สวัสดีครับนิสิตที่เรียนวิชา Physics 1ทุกคนครับมาดูตัวอย่างที่ 7.1 นะครับ บอกวัตถุน้ำหนัก 12,000 นิวตันนะครับ แขวนไว้ด้วยสายเคเบิลที่มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 16 มิลลิเมตรนะครับความยาว 10 เมตรและทำให้สายเคเบิลเนี่ยมีความยาวเพิ่มขึ้น 3 มิลลิเมตร จงหากอไก่ความเค้นขอไข่ความเครียดคอควายโมดูลัสของยางของสายเคเบิลนะครับ ก็หยุดคลิปไว้ลองทำดูด้วยตนเองนะครับก่อนที่จะมาเปรียบเทียบกับคำอธิบายที่อาจารย์ทำนิสิตครับ เราต้องจำได้จำถ้าความเค้นคืออะไรไม่รู้ก็จอดเลยนะครับความเค้นเนี่ยภาษาอังกฤษเรียกว่า stress นะครับ นิยามของ stress เนี่ยก็คือ F ต่อ A นะครับความเค้นดึงนั่นหมายความ F ตั้งฉาก กับพื้นที่ผิวนั่นเองอันนี้ก็กอไก่นี่ก็แทนค่าตอบใช่ไหมครับเพราะว่าแรงที่ให้มาคือ 12,000 นิวตันนะครับ หารด้วยพื้นที่หน้าตัดอันนี้เขาบอกเป็น เส้นลวดเส้นผ่าศูนย์กลางก็แสดงว่าพื้นที่หน้าตัดก็เป็นพาย d ก็คือ 16 มิลลิเมตร ลบ3ใช่ไหมครับหาร 2 ยกกำลัง 2อันนี้ก็คว้าเครื่องคิดเลขมาเลยครับ16 หาร 2 ยกกำลัง 2 เท่ากับ 64ก้อนนี้อาจารย์ได้ นี่นะครับ64คูณ10กำลังลบ6นะครับ อันนี้ก็เอาไปหาร 12,000 12,000 หารด้วย 3.14 คือค่าพาย หารด้วย 64 เดี๋ยวกำลังค่อยว่ากัน อันนี้ได้ค่าออกมาเท่ากับ 59.7 นะครับคูณ10กำลัง6คูณ10กำลัง6นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นลบ6ขึ้นไปข้างบนเนี่ย ก็จะได้ 5.97 ใช่ไหมครับ คูณ10กำลัง7นั่นเอง นี่คือ stress หรือความเค้นนะครับ หน่วยก็เป็นนิวตันต่อตารางเมตร นิวตันต่อตารางเมตร เพราะว่าตรงนี้เราทำเป็นจากมิลลิเมตรเราทำเป็น อันนี้เรียบร้อยแล้วไอ้เส้นผ่าศูนย์กลางมิลลิเมตรเราทำเป็นเมตรเรียบร้อยนะครับตอบกอไก่นะครับข้อขอไข่เขาถามหาความเครียด ความเครียดเนี่ยก็คือ strain นิยามของ strain ก็คือ L delta L ส่วน L ถูกไหมครับ มันเราก็แทนค่า delta L เขาบอกเพิ่มขึ้น 3 มิลลิเมตร L เป็น 10 เพราะฉะนั้นก็แทนค่าออกมาก็จะได้ S strain ซึ่งสัญลักษณ์ใช้ตัว phi ใช่ไหมครับก็แล้วแต่ delta L ก็คือ 3 มิลลิเมตร3คูณ10กำลังลบ3เมตร หารด้วย 10 เมตรนะครับคำตอบก็คือ 3 หารด้วย 10 ก็เท่ากับ 3 คูณ 10กำลังลบ4นั่นเองนะครับ อันนี้คือ strain ครับ อันนี้ข้างบนมีหน่วยเป็นเมตร ข้างล่างก็มีหน่วยเป็นเมตร มันไม่มีหน่วยนะครับ ในกรณีของตัว strain เนี่ย ความเครียดเนี่ย คราวนี้ข้อคอควายทำหา modulus ของยังเราก็ต้องจำสูตรได้อีกนะครับนิสิตครับ ยัง modulus เนี่ยเท่ากับ stress หารด้วย strain ใช่ไหมครับ นั่นก็คือ F ต่อ A หาไปแล้ว หารด้วย L ต่อ delta L ต่อ L L 0นะ L เริ่ม เราก็เอาค่าตัวเนี้ย 5.97 คูณ 10กำลัง 7เนี่ยนะครับ ตั้งหารด้วย 3 คูณ 10กำลังลบ4นะครับอาจารย์ก็จะเอา 5.97 ตั้งหารด้วย 3 ได้ 1.99 กำลังก็เป็น 7 อันนี้ลบ 4 ก็เป็นบวก 7 บวก 4 ใช่ไหมครับ 1.99 คูณ 10กำลัง 11 นั่นเองนะครับ 7.99 คูณ 10กำลัง 11 ก็ตอบนะครับ เนื่องจากว่าไอตัว stress มีหน่วยเป็นนิวตันต่อตารางเมตร ส่วน strain ไม่มีหน่วย อันนี้หน่วยของยังโมลัสก็เป็นนิวตันต่อตารางเมตรนะครับ ก็ตอบ โอเคนะครับ ก็จบเท่านี้นะครับนิสิตครับ สวัสดีครับ